Hi, we're back. Welcome to Mama Selected.
วันนี้นะคะ เราสองคนมาม่านะคะ ก็จะมาตอบคำถาม This or That กันค่ะ
โฮมสคูลหรือไปโรงเรียนคะ
Homeschool ค่ะ
Homeschool เหมือนกันค่ะ
อ้าวจริงเหรอ
ใช
โอ้โห
่
ดนตรีหรือกีฬา
กีฬาค่ะ
อ่า กีฬาเหมือนกันค่ะ
เที่ยวไทยหรือเที่ยวนอก
เที่ยวหมดทุกที่
เหมือนกันค่ะ เที่ยวหมดทุก
<laughs> ขอไปเที่ยวก็พออะ
ใช่ ขอให้ได้เที่ยวค่ะ
ดิสนีย์แลนด์หรือเลโกแลนด์
Of course Disneyland.
สำหรับโมนะโมเลโกแลนด์เพราะว่าโมมีลูกชายสองคนอะแล้วก็คือเคยพาไปแล้วคือชอบมาก
อ๋ออันนี้เอาแม่เป็นหลักแม่ฟิน
อืม เอาไหม <laughs>
Zoo or Aquarium คะ
โมอะคะ
อควาเรียมลูกชอบแบบว่าดูแบบฉลามดู shark อะไรอย่างเงี้ยชอบแบบสัตว์ใต้น้ำ
ของเราคงซูเพราะว่าเสียงดังวิ่งโวยวายได้ outdoor
นอนด้วยกันหรือนอนแยก
นอนแยกค่ะ
นอนด้วยกันค่ะเป็นคนที่แบบว่าชอบนอนกอดลูกมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โรงเรียนนานาชาติหรือโรงเรียนไทย
โรงเรียนไทยค่ะ
โรงเรียนนานาชาติค่ะ
บี แอล ดับเบิลยู หรืออาหารบด
บี แอล ดับเบิลยู ค่ะไม่อยากป้อนลูกอยากให้เขาช่วยเหลือตัวเอง
เหมือนกันค่ะ บี แอล ดับเบิลยู ค่ะฝึกมาตั้งแต่ตอนเด็กๆทั้งสองอะค่ะหกเดือนก็ได้ผลดีจริงๆค่ะ
อืม
ติดจุกหรือไม่ติดจุก
ติดจุกค่ะ
ไม่ติดจุกค่ะ
แล้วติดอะไรคะติดเต้า
ติดเท้าค่ะ
เออ
นมแม่หรือนมผง
นมแม่ค่ะสองคนอย่างนี้เลยค่ะ
ของโมก็นมแม่ค่ะนมแม่เยอะจนแบบสต๊อกกับพี่ฮอนด้าสามตู้เย็น
Wow.
นั้นจำได้เป็น feel แบบเหมือนแม่วัวอะฟาร์มวัวยังไงก็ไม่รู้อะ
หม่าม้า full time หรือ half time
Full time ค่ะ
Full time เหมือนกันค่ะ
Structured play หรือ free play
Structured play ค่ะ
Free Play ค่ะ
หนังสือนิทานหรือการ์ตูน
หนังสือนิทานค่ะ
หนังสือนิทานค่ะ
วาดรูปหรือระบายสี
วาดรูปค่ะเพราะว่าอยู่ในกรอบน่าจะยากค่ะขีดฟูฟูฟูไปเลย
<chuckles> ของโมนะคะก็ทั้งสองค่ะอย่างน้องคนโตอะค่ะชอบวาดรูปแล้วก็คนเล็กชอบระบายสีค่ะ
ไอศกรีมหรือขนมเค้ก
ไอศครีมค่ะ
ไอศกรีมค่ะ
เล่นกับพ่อหรือเล่นกับแม่
เล่นกับแม่ <chuckles>
อยากให้เล่นกับพ่อเยอะๆค่ะอืมเพราะว่าแม่อยู่กับเราตลอดอยู่แล้วอืม
อืม
ว่ายน้ำหรือเตะบอล
หุยยากว่ายน้ำค่ะ
ของโมเตะบอลค่ะ
ร้องเพลงหรือเต้น
เต้นค่ะเต้นชอบชอบ
ของหนูทั้งสองอย่างกับคนโตอะชอบเต้นคนเล็กก็ก็ชอบเต้นกับร้องเหมือนกันใช่
อ่า
ข้าวหรือพาสต้า
โอ้ยบ้านเราชอบพาสต้า
บ้านโมกินข้าวส่วนมากกินข้าวอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ก็คือ this or that ของ Mama แตงโมแล้วก็ Mama ฮอนด้านะคะ คือสังเกตได้เนอะว่ามันไม่มีถูกไม่มีผิดหรอกในการเลี้ยง่ลูกก็แค่แล้วแต่ว่าเราจะเลือกอะไรค่ะ
หรือผิด ใช เจอกันใน episode หน้านะคะบ๊ายบาย
ใช่ บ๊ายบาย